คนไหนสนใจเรื่องสหรัฐอเมริกาเนี่ยฟังยูทูบเบอร์คนหนึ่งมีชื่อว่า Evan Edinger Evan Edinger E V A N นะฮะ Evan นะฮะแล้วก็ E D I N G E R คือผมเนี่ยผมดูยูทูบเบอร์ต่างประเทศเยอะ บางคนเนี่ย follower น้อยกว่าผม บางคนก็ follower เยอะกว่าผม คนเนี้ย follower เยอะกว่าผมได้ หนึ่ง ล้านคน แล้วก็เป็นคนซึ่งวิเคราะห์อย่างที่มีความรู้ คือคนเนี้ยเขาเป็นคนอเมริกันซึ่งโตที่มลรัฐนิวเจอร์ซีย์แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ในสหรัฐจนเรียนจบปริญญาตรี เรียนเก่งเหมือนกันนะฮะ เข้าใจว่าได้ทุนการศึกษา แล้วก็เรียนทางด้านคณิตศาสตร์ mathematics แล้วก็หลังจากนั้นเขาก็หันเหไปใช้ชีวิตอยู่ในกรุงเบอร์ลินในประเทศเยอรมัน แล้วก็หันเหไปใช้ชีวิตอยู่ในกรุงลอนดอนในประเทศสหราชอาณาจักรนะครับแล้วปรากฏว่าเขาก็เป็นคนซึ่งหลงรักชีวิตในอังกฤษ แล้วก็ชอบการขี่จักรยานไปมาในกรุงลอนดอนมาก และเสร็จแล้วในขณะเดียวกันตัวเขาเองเนี่ยเขาก็ได้แฟนซึ่งเป็นผู้หญิงอังกฤษ แต่ว่าเขาชอบอะหลักๆอะคือเขาชอบระบบขนส่งมวลชน แล้วก็วิธีการจัดผังเมืองของยุโรป ซึ่งมันเป็นรูปแบบการใช้ชีวิตที่สามารถทำให้พลเมืองสัญจรไปมาได้อย่างสะดวก โดยที่ไม่ต้องเดินไกลแล้วก็สามารถปั่นจักรยานได้อย่างปลอดภัยเสร็จแล้วก็ไม่ต้องขับรถยนต์ด้วยเอวินเอดิงเกอร์เนี่ยบางทีเขาจะไลฟ์วิเคราะห์เกี่ยวกับปัญหาของเรื่องการใช้อาวุธปืนในสหรัฐ ปัญหาสังคมในสหรัฐ ปัญหาความหมกมุ่นกับบางเรื่องของประชาชนชาวอเมริกัน เพราะว่าตัวเขาเองอ่ะเขาเคยเป็น Republican เขาเคยโตขึ้นมาในเขตซึ่งเลือก Republican ในย่านซึ่งมีเดโมแครตเยอะคือคือว่าเขาโตขึ้นมาในครอบครัวซึ่งพ่อเขาเนี่ยเลือก Republican แต่ว่าในย่านโดยรวมของมลรัฐเนี่ยเป็นเดโมแครตแต่ว่าเขาเองอ่ะเขาเคยเป็น Republican แล้วก็ระยะหลังเนี่ยเขาก็เบื่อหน่ายกับนโยบายระดับประเทศชาติของพรรค Republican มากโดยเฉพาะยุคทรัมป์อย่างไรก็ดีคืองี้เขาไปใช้ชีวิตอยู่ในประเทศอังกฤษ แล้วตอนนี้ follower เขามี หนึ่ง ล้านคนแล้ว ก็เยอะกว่าผมประมาณ สาม เท่า follower ผมประมาณ สามแสน ซึ่งผมต้องขอขอบพระคุณทุกท่านซึ่งติดตามจริงๆ แต่ว่า Evan Edinger เนี่ยมันเหมือนผม มันเหมือนผมมากในแบบที่ผมนั่งดูแล้วก็มันเป็นเวอร์ชันซึ่งพูดเร็วกว่าผมแล้วก็พูดภาษาอังกฤษ แล้วก็พูดว่องไวมาก แล้วก็เป็นเวอร์ชันที่โตในสหรัฐ แต่ว่าไม่ได้ enjoy สิ่งที่เห็นที่โตขึ้นมา แล้วเอเวนเนี่ยเขาบ่นแต่ละเรื่องซึ่งถ้าคุณเคยโตในอเมริกาคุณจะบ่นแต่ว่าเขาบ่นในแบบที่พอเขาไปอยู่ในอังกฤษอ่ะเขาหลงรักกับวิถีชีวิตในอังกฤษทั้ง Underground Tube เทียบกับการที่อเมริกาไม่ได้มีระบบราง ซึ่งเป็นเรื่องเป็นราว แล้วก็กว่าจะเดินไปซูเปอร์มาร์เก็ตเดินกันไม่ถึง ต้องมีรถขับ ถ้าไม่มีรถขับอยู่ไม่ได้ อเมริกาพื้นที่มันกว้างใหญ่ไพศาลนอกเหนือไปจากนั้นมันช่างเป็นเมืองซึ่งมีความไม่ปลอดภัยสูง เพราะว่ามีปัญหาในการถือครองอาวุธปืนในสหราชอาณาจักรอย่างมากก็มีปัญหาเรื่องของ knife attack แต่ knife attack มันน้อยกว่า แม้กระทั่ง knife attack ในสหรัฐ คือทุกเรื่องซึ่ง Evan Edinger วิเคราะห์เนี่ยมันเหมือนกับเป็นเรื่องที่ผมอยากวิเคราะห์เกี่ยวกับสหรัฐ แต่เขาลงรายละเอียดได้ดีกว่า แล้วเขาพูดได้เร็วกว่า แล้วเขาใช้ภาษาอังกฤษได้คล่องแคล่วกว่าผม มากพอสมควรเลย เพราะฉะนั้นผมแค่จะแนะนำคนไทยคนไหนต้องการฟังยูทูบเบอร์ที่เข้าใจสังคมสหรัฐ และเข้าใจแล้วก็วิจารณ์สังคมสังคมตนเองด้วยนะ อันนี้เป็นคนอเมริกันนะฮะซึ่งเขากำลังขอสัญชาติอังกฤษอยู่ เขามีแฟนเป็นคนอังกฤษนะฮะแล้วเขาก็บ่นเรื่องภาษีอะไรเงี้ยคนอเมริกันเวลาไปที่ไหนในโลกอะรวมทั้งในไทยอะกรมสรรพากรสหรัฐเนี่ยจะตามเก็บเงินตลอด สมมุติว่าคนอเมริกันเอาเงินมาเปิดบัญชีในธนาคารพาณิชย์ในประเทศไทย ธนาคารพาณิชย์ในประเทศไทยมีหน้าที่รายงานข้อมูลไปที่ธนาคารกลาง และธนาคารกลางของไทยเนี่ยก็มีหน้าที่รายงานข้อมูลไปที่สหรัฐ เพราะว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขามีหน่วยการเก็บภาษี ซึ่งพร้อมดูดเงินจากบัญชีคนอเมริกันในทุกประเทศในโลก ก็คือว่ารัฐบาลสหรัฐไปทำข้อตกลงอย่างเงี้ยเกือบจะทุกประเทศ รวมทั้งไทยด้วย แล้วก็รวมทั้งอังกฤษ เพื่อตามมาดูดเงินคนอเมริกันนะฮะก็คือคนอเมริกันซึ่งไปเปิดบัญชีทิ้งไว้ที่ไหน แล้วก็มีเงินเยอะๆเนี่ยก็จะโดนลงโทษนะคนไหนไม่จ่ายภาษีก็ต้องจ่าย คนอเมริกันซึ่งไม่ได้ทำงานในสหรัฐมาทำงานในประเทศไทย หรือมาทำงานในอังกฤษอย่างเอเวนเนี่ยเอเวนคนเนี้ยเป็นคนอเมริกันซึ่งมาทำงานในอังกฤษ แล้วเขาต้องจ่ายภาษีในอังกฤษ แล้วเขาต้องจ่ายภาษีในสหรัฐด้วย และถ้าไม่จ่ายสหรัฐอเมริกาก็จะดูดเงินจากบัญชีเขาในอังกฤษสรรพากรสหรัฐเนี่ยสามารถดูดเงินข้ามประเทศได้ ผ่านข้อตกลงทางกฎหมายที่มีกับประเทศต่างๆ อันนี้คือ reach ของสหรัฐเอเวนเขาก็บ่นเรื่องนี้เพราะฉะนั้นคนไหนซึ่งเป็น expat สหรัฐในไทย ก็ควรที่จะดูเอเวนดูแล้วสะใจดี เป็นคนเดียวที่วิเคราะห์แล้วผมรู้สึกเออ มัน get ว่ะไอคนนี้มัน get มัน get ในระดับที่แบบมันเจ็บด้วย มันเจ็บด้วยเหมือนกับว่ามันวิจารณ์จับจุดอะแล้วมองในมุมนึงอะคนอเมริกันและคนไทยมีความเหมือนกันมากในมิตินี้ก็คือว่า ถ้าคุณรักประเทศชาติตนเอง คุณก็จะบอกว่าเฮ้ยถ้าไม่ชอบแบบนี้ก็ไม่ต้องอยู่สหรัฐอเมริกามีสำนวนซึ่งเป็นอารมณ์เดียวกันกับที่ในเมืองไทยก็มีสำนวนในสหรัฐซึ่งเขาท่องจำขึ้นใจกันก็คือว่า love it or leave it ก็คือว่าถ้าคุณไม่รักมันคุณก็ไม่ต้องอยู่ไอเอเวนเนี่ยมันก็บอกว่ากูไม่ love <laughs> กูไม่อยู่แล้ว กูก็อยู่กับแฟนที่อังกฤษแทน เพราะว่าอังกฤษดีกว่าในสหรัฐ เพราะว่าชอบ underground tube ชอบขี่จักรยานไปมาชอบที่คนไม่มีปืน อยู่อเมริกาไม่รู้ว่าจะถูกยิงเมื่อไหร่อะไรเงี้ย มันเหมือนกับสมมติว่ามีคนไทยซึ่งเห็นปัญหาต่างๆในไทย แล้วก็บอกว่าเฮ้ยไม่อยู่เมืองไทยแล้วไปอยู่ที่อื่น แล้วก็นั่งทำ YouTube วิจารณ์เมืองไทยตลอด แต่เอเวนเอเวนเกอร์ทำอย่างนี้กับสหรัฐ แล้วเขาวิเคราะห์ในแบบที่จับจุดแบบที่จี๊ดจี๊ดจริงๆ จี๊ดแบบที่ถ้าคุณนั่งดูแล้วคุณเคยใช้ชีวิตในสหรัฐคุณก็จะบอกว่าเออว่ะไอ้เรื่องพวกนี้มันต้องแก้ไข มันก็เหมือนสมมติว่าผมมานั่งวิเคราะห์ว่าเอ้ยในประเทศไทยงานก่อสร้างเนี่ยนะบนท้องถนนเยอะแยะมากมายไม่รู้จักจบ มีปัญหาน้ำท่วม มีปัญหารถติด มีปัญหายุง มีหมาจรจัดทุกเรื่องอะซึ่งมันไม่รู้จักจบทุจริตคอร์รัปชันมันก็อารมณ์ประมาณแบบนั้น แต่ว่าคนนี้วิเคราะห์เกี่ยวกับสหรัฐได้ดีที่สุดคนหนึ่งตั้งแต่ผมเคยดูมา คือ speed ของการพูดและข้อมูลซึ่งเขาหามาและ delivery เขาจริงใจมาก เหมือนกับว่าเขาภูมิใจในการด่าประเทศเขาเอง และในการที่เขาจะบอกว่าเขาด่าอเมริกาเสร็จ แล้วเขาก็บอกว่าเหตุผลที่เขายังถือสัญชาติก็เพราะว่าถ้าเกิดยกเลิกสัญชาติสหรัฐเนี่ยโดนปรับด้วย คนอเมริกันเนี่ยถ้ายกเลิกสัญชาติเนี่ยโดนค่าปรับประมาณเกือบ สามพัน ดอลลาร์ อันนี้เป็นเรื่องจริง แล้วเขาไม่ใช่วิจารณ์แบบเป็นคนเกลียดประเทศนะเขาวิจารณ์แบบจับจุดให้เข้าใจถึงปัญหาจริง แม้กระทั่งเรื่องเล็กๆน้อยๆคนไหนซึ่งเคยใช้ชีวิตในหลายประเทศจริงจะเข้าใจถึงความสะดวกในการกินอาหาร ในการไปซูเปอร์มาร์เก็ตในการพบปะกับประชาชน ในการพูดคุยกับชาวบ้าน แต่ละสังคมเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันอะไรแบบนี้ซึ่งการใช้ชีวิตในตรอกซอกซอย ในต่างจังหวัด ในชานเมืองในเมือง คุณอยู่ในปารีสคุณอยู่ในชานเมืองปารีสคุณออกไป ทางตอนใต้ของฝรั่งเศส หรือคุณจะไปอยู่ในเมืองเล็กๆในญี่ปุ่น คุณจะกระโดดไปวัดป่าบ้านตากที่อุดรธานี หรือคุณจะไปอยู่ที่หนองคาย หรือคุณจะลงใต้ไปเที่ยวพูดง่ายๆคือว่าเอาจริง ๆ แล้วไอ้ความเป็นประเทศอ่ะมันเหมือนกับมีจริงนะฮะซึ่งมันก็มีจริงอะแหละในทางปฏิบัติ แต่ว่าสิ่งที่ผมคิดว่ามันเป็นมุมวิเคราะห์ที่ขาดซึ่งรายละเอียดที่จำเป็นในการเข้าใจโลก คือมันเป็นการวิเคราะห์ที่บอกว่าโอเค ประเทศไทย like this เสร็จแล้วถ้าเป็นอเมริกา like this ถ้าเป็นอังกฤษ like this สิ่งที่คุณได้จาก Evan Edinger หรือแม้กระทั่งจากผมหวังว่าก็คือว่าคุณจะได้ว่าเออไอประเด็นเนี้ยในประเทศนี้มันเป็นอย่างนี้ ประเด็นเรื่องปืนในอเมริกามันเป็นอย่างนี้ ในอเมริกาประเด็นเรื่องปืนมันคือเรื่องแบบให้ตายก็แก้ไม่ได้ปัญหานี้ประเด็นเรื่องปืนในออสเตรเลียและในอังกฤษแก้ไขปัญหาได้ ประเด็นในเมืองไทยซึ่งให้ตายก็แก้ปัญหาไม่ได้คือประเด็นสุนัขจรจัดอะไรเงี้ยให้ตายก็แก้ไม่ได้ ประเด็นเรื่องสุนัขจรจัดที่เกาหลีเหนือที่รวันดาที่ผมไปมาไม่มีปัญหา ประเด็นเรื่องภาษีในสหรัฐเป็นเรื่องแบบ มันเป็นปมอะไรมากที่แบบ สรรพากรแม่งจะบี้พลเมืองทั่วโลกให้จ่ายจนโดนปล้นทุกวี่ทุกวันไม่ว่าจะไปอยู่ที่ไหนในโลกต่อให้ไม่ทำงานในสหรัฐเลยอะไรเงี้ยนะฮะคือผมคิดว่าสิ่งที่สำคัญคือแต่ละประเด็นเนี่ยในแต่ละประเทศไม่เหมือนกัน แล้วแต่ละประเทศเนี่ยมันมีปัญหาซึ่งไม่เหมือนกันในแต่ละประเด็นสระว่ายน้ำสาธารณะดีที่สุดอยู่ที่ไหนในโลก สำหรับผมคือไอซ์แลนด์ เคยไปมานะผมคิดว่ารายละเอียดพวกนี้มันมันดี แล้วก็เอเวนเนี่ยเขาให้สิ่งนี้นะฮะมันชื่นชมเอเวนเอดิงเกอร์นะผมดูแล้วผมซึ้งเลยงานเขาเป๊ะเพราะว่าเขาใช้ชีวิตกับสิ่งนั้น